ตรงนี้นะคะ ชื่อว่าร้านเฝอประตูโขงนะคะ อันนี้อยู่ที่อำเภอธาตุพนมนะคะ ตอนนี้ ร้านนี้นะคะตั้งอยู่ที่ ประตูโขงนะคะเส้นนี้เลย อันนี้จะเป็นประตูโขงนะคะ แผ่นติดกับถนนเลย ชื่อว่าร้านเฝอประตูโขงนะคะ ร้านนี้นะคะขึ้นชื่อที่สุดก็คือเฝอ เฝอคือก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวคือเส้นจะนิ่มมากนะคะ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ แล้วก็จะมีปากหม้อเวียดนาม เด็ดมาก ปากหม้อเวียดนามนะคะ มาดูที่ทำนะคะ นี่ ค่ะ จะ อันนั้นเป็นพิซซ่า ไส้แน่น พิซซ่าไข่ อันนี้ไส้จุกแล้วก็แน่นมาก แล้วก็อร่อยด้วย ถ้าใครมาธาตุพนมต้องแวะร้านนี้นะคะ อันนี้ คือเจ้าของร้านทำเอง ทำอร่อยมากนะคะ
บอกเลยแม่อร่อยไม่คิดตังค์
เจ้าของร้านการันตีนะคะ ว่าถ้าไม่อร่อยไม่คิดตังค์นะคะ <laughs> อันนั้นเป็นแบบพิซซ่านะคะ อร่อยมากเลยเนี่ย คือกรอบ จะมีความกรอบของแป้ง
อร่อยไม่อร่อยไม่คิดตังค์
นี่เรียบร้อย จานนี้เรียบร้อย เสิร์ฟค่ะ พร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ด นี่เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไป นี่เรียบร้อย คุณแม่ ขอถ่ายคลิปหน่อยนะคะ
พิซซ่านะคะเนี่ย อะไรกินลองนี้ดูลองดู
โอ้โหขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะอันนี้ให้คุณตา ให้อุไร
70ค่ะ
โอเคเดี๋ยวนี้พี่ไปจ่ายนะแป๊บนึงค่ะค่ะ
จ้ะพี่ไปจ่ายที่ร้านก็ได้จ้ะพี่ระวังกระทะร้อน
ขอบคุณมากค่ะ คือแบบ
อุไรกินไม่กินเพราะว่าสั่งให้แต่เฟอพี่กิน
เยอะมาก จัดแน่นมากนะคะ
เอาจัดให้แน่นๆเลย
ถ้าใครอยากกิน
จัดให้
จัดเต็มมาก กินเรนนี้เราก็ต้องจ่ายนะ
ถูกต้อง
กินแล้วก็กลับบ้านเลยนะคะไม่ต้องจ่าย
นี่เลยกลับบ้านเลย
ดูนะคะ อันนี้เส้นพิซซ่า อันนี้เป็นพิซซ่า พิซซ่า เดี๋ยวจะไหมนะ
พิซซ่าพิซซ่า
พิซซ่า จิ้มกับน้ำจิ้ม อุ้ย มองไม่เห็นละ อ่ะ ยิงถ่ายแค่นี้ก่อน คุณพอเลี้ยงดี
โอ้ เราไม่อยากผอมเพราะว่า เราไม่อยากผอมเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะเหี่ยว
ต้องแล้ว
มันจะเหี่ยว
ก็พอดี อร่อยมากนะคะ
อร่อยมากของที่นี่เนี่ยคือขึ้นชื่อค่ะของ
เฝอ
มาธาตุพนมต้องเฝอ
มาเฝอประตูโขง
ประตูโขงนะคะ
อ้าว ไม่เกี่ยวค่ะ
กินแบบ มืออาชีพเลย
ดูเส้น <laughs> เอิญพี่
พี่เด้อค่ะ
เส้นอร่อยมาก